สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Accord นะคะ เป็นเครื่อง 2.0e นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถที่เป็น Accord ของ Honda นะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Honda นะคะ โครเมียมเหมือนกันนะ ป้ายทะเบียนคันนี้ 5กไก่พสำเภา6141 นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันแล้วก็ภายในของคันนี้กันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนกันนะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นสีเทา ตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ลูกค้าด้วยเลย คันนี้จะเป็นรถปี 2016 นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ถือว่าน้อยมากๆอยู่ที่ 120,000 เท่านั้นนะ พาชมรอบคันกันเลย คันนี้นะคะ ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมๆของตัวรถเลย พร้อมโลโก้ของ Honda นะคะ กระจกเดิมๆเลยค่ะ รอบคัน ที่จับเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาคาดโครเมียม คาดรอบกระจกรอบคันเลยนะคะ ถือว่าสวยๆเลยใหม่ๆเลย กระจกเดิมๆด้วยนะคะ คันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ตัวแม็กนะคะ คันนี้นะคะ เป็นยางใหม่ด้วย เป็นยางมิชลินนะคะ พร้อมแม็กนะคะ แม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กของ Honda ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ ไฟท้ายด้านหลังถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลย คันนี้มีกล้องถอยมาให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ เป็น Accord โครงสร้างทั้งคันนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลย เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในในส่วนของฝั่งของคนนั่งนะคะ ในส่วนของประตูตัวรถนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเบจนะคะ พร้อมตัวไฟที่ติดมากับตัวรถเลยในขณะที่เปิดนะคะ คันนี้นะคะเป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ จะตัดเป็น2สีนะคะ คันนี้นะคะจะตัดสีดำกับสีเบจนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะใส่ CD ได้เลย แล้วก็หน้าจอนะคะเป็น DVD ให้กับลูกค้าด้วยเลยค่ะ ภายในก็คือสวยๆเลย ที่กดของ มัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้เป็นระบบกดนะ เป็นฟุตสตาร์ทนะคะ มีที่เก็บของด้านในถือว่ากว้างขวางมากๆ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่เก็บของถือว่าเยอะมากๆเลย มีที่วางไหล่นะคะ ตรงกลางให้กับลูกค้าด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านในให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันหลากหลายเลยนะคะ พวกสาย USB นะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ ก็คือมีระบบเปิดปิดให้ลูกค้าด้วย ถือว่าดีมากๆนะคะ เป็นเหมือนกับว่า โหมดปิดไว้เก็บของ ถือว่าดีมากๆเลย มีช่องเก็บของให้ถือว่าเยอะมากๆด้วยนะคะคันนี้ คันนี้เป็นเบาะหนังเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจเลย ภายในก็คือใหม่กริบมากๆนะคะ คันนี้นะคะเหมือนมือหนึ่งมากๆด้วยนะคะ ด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากๆด้วยเช่นเดียวกัน คันนี้จะคาดนะคะ คาดเป็น ตัวสีไม้ให้กับลูกค้านะคะ ตัดเป็น3โทนนะ มีช่องเก็บของให้ ด้านในคือเปิดไฟได้ด้วย เป็นไฟอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ คันนี้ถือว่ากระจกยาวมากๆเลย มีกระจกให้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ คันนี้จะมีไฟส่องแผนที่ให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับ ที่ใส่แว่นตาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอร์ มาให้ลูกค้าด้วยเลย ถือว่าภายในคือใหม่กริบมากๆนะคะ คันนี้จะมีไฟให้ในรถถือว่าครบครันเลยทีเดียว จะมีด้านหลังให้นะคะ2ตัว แล้วก็ ตรงกลางด้วยนะคะ1ตัว แล้วก็ข้างหน้านะคะ เป็นไฟส่องแผนที่อีก1ที่เลย ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน คันนี้จะมีเป็นที่ซ่อน พิงไหล่ให้นะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ย่านมีนบุรี โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ตัวรถเดิมๆเลย น็อตทุกอย่างนะคะ อยู่ครบไม่มีหลวมอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของฝั่งคนนั่งกันค่ะ แล้วก็ฝั่งคนขับกันนะคะ ฝั่งคนนั่งด้านหลังของทางด้านขวานะคะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน กระเป๋าจิงโจ้ติดมาให้2ฝั่งเลย ฝั่งประตูนะคะ ถือว่าดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้นะ โครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขอย่างแน่นอน พาชมในส่วนของฝั่งคนขับกันค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ คันนี้นะคะเป็นฟังก์ชันหลากหลายเลย เป็นกระจกไฟฟ้าให้ลูกค้าเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ หน้าปัดถือว่าสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันด้วยค่ะ มัลติฟังก์ชัน2ฝั่งเลยนะคะ ปรับในส่วนของวิทยุเลย แล้วก็ ปรับหลากหลายเลยนะคะคันนี้นะ ถือว่าดูดีมากๆเลยนะคะ มีฟังก์ชันหลากหลายเลยนะคะคันนี้ มีช่องเก็บของให้ด้วย แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ พาลูกค้าชมในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นฝากระโปรงเปิดแบบโช้คนะคะ คือสไลด์อัตโนมัติเลย ในส่วนของฝากระโปรงคันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลย ตัวน็อตทุกอย่างอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์นะคะก็ยังอยู่ครบนะ คันนี้ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอนค่ะ ตัวน็อตนะคะ แน่นๆเลย คือโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เพื่อการันตีได้เลยนะคะ ว่าตัวรถของเรานะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเครื่องคันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง VTEC นะคะ 2.0 นะคะ 155 แรงม้าเลย คันนี้เป็นแบตใหม่นะคะของ FB นะ ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ มีรอยแต้มสีจากโรงงานมาให้ลูกค้าด้วยเลย ภายในคือสวยๆเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริง หรืออยากจะดู ส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเซลล์เอิญได้เลยค่ะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 120,000 เท่านั้นนะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ย่านมีนบุรีเลย ถือว่าร้านนะคะ มีตัวรถให้ลูกค้าเลือกนะคะ หลากหลายเลยนะคะ ที่นี่นะ ครบจบที่เดียวเลยนะคะ คุณภาพตัวรถเกรด A อย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าเห็นนะคะ ประทับใจอย่างแน่นอน ลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ เป็นเบอร์เซลเอิญนะคะ หรือจะแอดไลน์จากเบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ